สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่านค่ะ มาพบกับช่อง Channel YouTube นะคะของเรรินค่ะ ฟอร์ด โปรดีดีนั่นเองค่ะ เป็นช่อง Channel YouTube นะคะที่รีวิวรถแต่งนะคะ Ford เท่ๆนะคะ ทุกรุ่นทุกสไตล์เลยมาให้ลูกค้าได้ชมกันถึงบ้านแบบนี้อยู่อย่างต่อเนื่องเลย แล้ววันนี้นะคะก็มีงานนะคะโปรเจกต์นะคะที่ใหญ่ยักษ์มากเลยค่ะ จากเดิมนะคะเขาก็จะมาจากรุ่นนี้เลยค่ะ รุ่นเจ้า Next Gen Ranger Raptor นั่นเองค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะมีจำหน่ายใน สอง รุ่นย่อยนั่นคือเป็นในส่วนของเครื่องยนต์ดีเซลนะคะกับราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท และเครื่องยนต์เบนซิน วี หก นั่นเองค่ะซุปเปอร์คาร์ในร่างกระบะ กับราคาตั้งจำหน่ายนะคะ หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองค่ะ และในวันนี้ค่ะโปรเจกต์ที่อยู่ข้างๆเรรินค่ะ เป็นโปรเจกต์ใหญ่ยักษ์นะคะ สไตล์อเมริกัน เอฟ สองห้าศูนย์ นั่นเอง วันนี้นะคะเราจะไม่ลง detail ในด้านของตัวรถมากนักนะคะ อยากให้ลูกค้าได้เห็นนะคะ ในส่วนของการแต่งนะคะ สไตล์อเมริกันแบบขนาดแท้ เอฟ สองห้าศูนย์ Super Duty แบบนี้เลยค่ะ นี่คือการแปลงโฉมนะคะ ครั้งใหญ่นะคะ โปรเจกต์ใหญ่เลยนะคะสำหรับ Next Gen Ranger Raptor นั่นเอง รุ่นที่นำมาแต่งนะคะ ก็เป็นรุ่นของ Next Gen Ranger Raptor ในรุ่นของเครื่องยนต์เบนซิน วี หก นั่นเองค่ะ ที่เป็นซุปเปอร์คาร์ของเราแต่ยังไม่หยุดแค่นั้นค่ะ ลูกค้าไม่มีความพึงพอใจแน่นอน ถ้ายังแต่งไม่ได้แบบนี้นะคะ ในการแต่งครั้งนี้นะคะ ใช้เวลาการตกแต่งที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันกันเลยทีเดียวค่ะ กว่าจะได้โปรเจกต์นี้มาให้ลูกค้าได้รับชมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าในส่วนของการแปลงร่างของเขาใน เอฟ สองห้าศูนย์ แปลงทั้งหมดยังไงบ้าง เดี๋ยวเราดูรอบคันกันไปเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้เป็นกระจังหน้าที่เรานำเข้าขนาดใหญ่สไตล์อเมริกันแบบนี้ให้เลย พร้อมชุดไฟหน้านะคะ ตัวนี้ก็เป็นชุดไฟนะคะ ที่เป็น แอล อี ดี นะคะ โปรเจคเตอร์นั่นเองนะคะ การทำงานนะคะมีหลากหลาย step มากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไฟ daylight ไฟ daytime นะคะ แล้วลูกแก้วสองดวงไฟสูงไฟต่ำมีให้ใช้งานอย่างครบครันนั่นเองนะคะ ด้านหน้าโลโก้ขนาดใหญ่ฟอร์ดสีดำแบบนี้เลยนะคะ คมเข้มมาพร้อมกับกล้องที่เขาอยู่กับตัวรถ สามร้อยหกสิบ องศารอบคันก็มีมาให้ด้านหน้าแบบนี้นะคะ พร้อมกล้องด้านข้างนะคะ ด้านหลังมีให้อย่างครบครันเลย จุดเซ็นเซอร์นะคะ มี หก จุดด้านหน้าก็ยังอยู่ตำแหน่งเดิมใช้งานได้ปกติ ส่วนกันชนหน้าค่ะ สไตล์ เอฟ สองห้าศูนย์ นะคะ จะบอกว่าใหญ่ยักษ์มาคือมาแบบนี้เราก็แปลงมาให้เต็มที่แบบนี้เลยค่ะ หล่อๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าสนใจก็มาพูดคุยสอบถามกันได้เลย มาดูในส่วนของด้านข้างค่ะ ด้านข้างก็มีการแปลงนะคะ ชุด body นะคะ ให้ดูขยายใหญ่ขึ้นนะคะ เป็นสไตล์นะคะ wide body นั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็เป็นการทำ body ขึ้นมาใหม่นะคะ ตั้งแต่ฝากระโปรงด้านข้างคิ้วล้อนะคะ ให้ผสานแล้วก็เรียบเนียนนะคะ ทั้งตัวรถเลย มาพร้อมกับยางนะคะ ตัวนี้แม็กนะคะ เราใช้เป็น แม็กของ Lenso นะคะ M ตัวนี้นะคะเราใช้แม็กนะคะขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ เป็นแม็ก Lenso Douglas พร้อมกับยาง อาร์ ที เอ็กซ์ นะคะ ในส่วนของ Lenso นั่นเองค่ะ ตัวนี้มากับไซส์นะคะ สามสิบสาม สิบสองจุดห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ กันนะคะ ตัวนี้ Offset จะบอกว่า Offset นี่โคตรลึกมากๆเลยนะคะ จะสังเกตมือวางนี่แทบแบบ ไม่มิดเลยนะคะ ใหญ่มาก ตัวนี้เข้าใจว่าน่าจะลบถึง เจ็ดสิบหก เลยนะคะ อี ที ลบ ก็จะทำให้ล้นออกมานอกตัวรถ แล้วก็ดูหล่อมากยิ่งขึ้นแบบนี้เลย กระจกข้างตัวนี้ก็เป็นงานนำเข้านะคะ กระจกข้างก็จะมีกระจกสองชั้นนั่นเองค่ะ ตัวนี้มีไฟเลี้ยวให้นะคะ กล้องจะอยู่ตรงนี้นะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเราย้ายมาอยู่จุดนี้ให้ คันนี้เราทำการนะคะทำสีนะคะ ใหม่หมดทั้งคันเป็นสีดำด้านให้แบบนี้เลย บันไดข้างยังคงเอกลักษณ์ของทรงแรปเตอร์ให้เหมือนเดิมค่ะ ในส่วนของด้านหลังค่ะ การแปลง wide body ก็ขยายตัวรถใหญ่ เพิ่มมากขึ้นพร้อมกับชุดไฟท้ายนะคะ สไตล์ เอฟ สองห้าศูนย์ มีมาให้แบบนี้ ฝาท้ายตัวนี้ฝาท้ายนำเข้านะคะ มือจับเปิดฝาท้ายก็เป็นงานนำเข้าอีกเช่นกันค่ะ กันชนท้ายนะคะ มีไฟวิ่งให้นะคะ งานจะบอกว่าของแบรนด์นะคะ ที่เขาได้จัดทรงนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของไอคอนคาร์มีที่เดียวในประเทศไทยนั่นเองค่ะ ในการแปลง เอฟ สองห้าศูนย์ ไม่มีที่ไหนเหมือน แล้วก็ไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะ อ่า และ ที่สำคัญค่ะ ด้านล่างนะคะ ในการจัดทรงองค์ทรงเครื่องด้วยรุ่นนี้นะคะ เขามีโหมดสปอร์ตในเรื่องของท่อไอเสียมาให้เลือกแล้ว เราก็ยังติดตั้งนะคะ ตัวนี้นะคะ ท่อไอเสียนะคะ เราก็มีการจัดทำ แปลงช่วงท่อไอเสียให้ใหม่นะคะ เป็น Akrapovic นั่นเอง เพื่อให้เสียงนะคะคำรามของเจ้า Raptor นะคะ มีความนุ่ม smooth แล้วก็หล่อสมกับตัวรถให้แบบนี้เลย จะบอกว่าสุดและที่สุดแล้วก็สุดมากจริงๆค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เรริน ที่ปรึกษาการขายของโชว์รูมฟอร์ดพระนครมอเตอร์สาขาเกษตรนวมินทร์ค่ะ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง เก้า สี่ เก้า สาม สอง ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจแนวการแต่งสไตล์อเมริกันแบบรอแบบนี้ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนก็สามารถมาพูดคุยติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ หรือว่าจะเม้นต์มาใต้คลิปนี้นะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับ Channel YouTube ช่องนี้ค่ะ ฟอร์ด โปรดีดี รับรองไม่ผิดหวังนะคะ ในการเข้ามาชมคลิปแต่ละคลิปนะคะ ดูเด็ดเผ็ดมัน แน่นอนค่ะ จาก ฟอร์ด เกษตรนวมินทร์ค่ะ สาขากรุงเทพมหานครนั่นเอง วันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าว่ามีรถอะไรมารีวิวกันอีก อ่ะ